ชมพู่ก่อนบายเผยน้องธาราแอดมิดป่วยเป็น RSV ยังอยู่ห้อง ไอซียู ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ทำเอาหัวอกคนเป็นแม่ถึงกับใจจะขาดกันเลยทีเดียวค่ะ หลังรู้ว่าลูกไม่สบาย เช่นเดียวกับนักแสดงอารมณ์ดี ชมพู่ก่อนบ่าย ที่เจ้าตัวออกมาแจ้งข่าวว่า ลูกชายน้องธาราแอดมิดด่วน เนื่องจากมีไข้สูง โดยเธอได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า โอ๊ยใจแม่จะขาดธาราไข้สูงชักอีกแล้ว อยู่กองถ่ายไม่ได้ไปหากังวลไปหมด ได้แต่ดูรูป และคอยโทรอัปเดตอาการหมอให้อยู่ ไอซียู ดูอาการหนึ่งคืน เจาะน้ำเกลือเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้หลับไป เพราะความเพลียพระคุ้มครองหายไวๆนะลูก คนเก่งของแม่ ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาส่งกำลังใจให้น้องธาราหายป่วยไวๆ และต่อมาทางด้านชมพู่ได้ออกมาอัปเดตอาการลูกชายว่า ขอบคุณทุกความเป็นห่วงและกำลังใจนะคะ น้องธาราไข้ลดลงแล้ว ตอนนี้พ่นยาและดูอาการในห้อง ไอซียู อีกนิดค่ะ ถ้าไม่มีอะไรน่าห่วง เดี๋ยวขึ้นไปรักษาต่อบนห้องปกติค่ะ ผลเอ็กซเรย์ปอดสรุปน้องเป็น RSV ค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะทุกคน